สวัสดีครับวันนี้มา พบกับรถ isuzu TFR นะครับรถในตำนาน สุดประหยัด รุ่นหนึ่งของ isuzu เลยนะครับ ปี 93 isuzu TFR ปี 93 นะครับ สีกริบเลยสีทำใหม่ลอกสีใหม่ทั้งหมดนะครับสวย บางๆเลยนะครับสี ปี 93 ใครสนใจหารถรุ่นนี้ใช้อยู่นะครับ ใครที่เป็น FC ของ Isuzu ก็ติดต่อมาได้นะครับ สวยๆทำมาหากินประหยัดดูแลง่าย isuzu TFR ปี 93 เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power เครื่อง 2,500 นะครับ ฝาทองมังกรทองฝาทอง 2,500 สีสวยครับสีสวยมีริ้วรอยนิดหน่อยแต่ว่า ภาพรวมสวยเลย โทรมาได้ครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ 0898144316 เรามาดูรอบคันก่อนนะครับสีสวยทุกชิ้นครับผม ทะเบียนเดิมๆนะครับยังเป็น ทะเบียนสีดำรุ่นเก่าอยู่ ปี 93 นะครับ มาดูภายในกันแคสซีสวยครับ กระบะก็มีดูตามนี้เลยครับผม มีสนิมบ้างนิดหน่อยแต่มีการเคลือบกันสนิมมา ดูข้างล่างนิดนึงครับ แคสซีสวยครับ แคสซีสวยไม่มีผุเลย ทำมาหากินได้ครับถ้าใครต้องการประหยัดก็คันนี้เลย ดูภายในกันนะครับ เป็น แปลงเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าแล้วแคปเบาะแคปดูเบาะมีขาดบ้างครับตามสภาพการใช้งานไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แคปนะครับแคป สีหลังคาสวยเลยครับ นี่ครับ กระจกไม่แตกภาษี มาดูภาษีกัน ภาษีปี 68 แล้วครับภาษีเต็ม ต้นปี 68 นะครับปี 68 มกราคม 68 สีสวยมากครับคันนี้ ยางก็ดูตามสภาพนะครับพอใช้ได้อยู่ ไม่ได้เคลือบยาง ขอบ 15 แม็กขอบ 15 สีวงนะครับ แล้วเราจะฟังเสียงเครื่องกัน เดิมๆครับนี่คอนโซลของแท้ Isuzu พวงมาลัย แต่งเป็นพวงมาลัยลายไม้นะครับ นี่เรามาดูเครื่องยนต์กัน อันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้เลยตัวยอดนิยม Direct Injection เสียง นำหน้า ความประหยัดนำหน้าตัวนี้ มือเดียวรถมือเดียวครับ อีกมือหนึ่งถ่ายรูปอยู่ นี่ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน ใครหาอยู่ติดต่อเข้ามาได้เลยครับราคาพิเศษเลยคุยกันได้ รถพร้อมโอนเลยนะครับ 0898144316 จึ้งเดียวครับ Isuzu สไตล์เขาล่ะจึ้งเดียว เสียงนี้เลยครับเสียงแท้เลย แบตก็ใช้ไปอีกนานๆ นี่ครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็น กระจกไม่มีแตกแล้วครับติดฟิล์มเต็มบานให้แล้วนะครับ ฟิล์ม ใครหาอยู่โทรมานะครับเป็นรถทำมาหากินพวงมาลัย power นิ่มๆเลย เกียร์ไม่มีหอนครับเฟืองท้ายไม่มีหอนใช้งานได้ตามปกติเลย ครับ ใครหาอยู่โทรมาได้เลยครับผมดูรถได้แถวลำลูกกานะครับ แยกลำลูกกาลำลูกกาซอย1ซอยวราสนุนครับ 0898144316ใครหาอยู่โทรเข้ามาราคาคุยกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ